ปัญหาของเกษตรกรก็คือข้าวราคาตกต่ำมากครับ
ของแพงอืม
น้ำมันแพง ครับ ดูดน้ำพอช่วงแล้งก็ไม่มีน้ำ
อืม
ฝนตกก็ต้องดูดน้ำออกครับ
อืม
เกษตรกรจะเป็นกันอยู่อย่างนี้ประจำนะครับ
คือหน้าแล้ง น้ำไม่มีเลยครับแม่น้ำ
อืม
เหลือ
อืม
แต่เวลาหน้าน้ำล้นขึ้นมาบนฝั่ง
อืม ผมมาเยี่ยมพี่น้อง ที่งิ้วลาย ของจังหวัดลพบุรี เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปแต่ละพื้นที่นะฮะ ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรน่ะไม่ได้ต่างกันมาก เพียงแต่ว่ามันมีรายละเอียด ที่แตกต่างเท่านั้นเองแต่กรอบใหญ่นี่ไม่ต่างกัน แล้วผมเชื่ออย่างนี้นะครับว่า คือปัญหาของประเทศน่ะ เงินน่ะ มันก็เหมือนกับต้นไม้ ประเทศเหมือนต้นไม้นะ รากดูดน้ำดูดปุ๋ย ต้นแข็งแรงโตมีลูก งั้นประเทศเหมือนกันพี่น้องเกษตรกรต้องมีตังค์ก่อน เพราะถ้าพี่น้องมีตังค์ก็ไปจับจ่ายใช้สอยในตลาด จากตลาดก็สั่งของจากกรุงเทพโรงงานก็ผลิตของประเทศก็จะเจริญงั้นเราต้องเริ่มต้นที่พี่น้องเกษตรกรให้พี่น้องเกษตรกรลืมตาอ้าปากให้ได้ ไม่มีหนี้ไม่มีสิน บนหลักการแบบยั่งยืนนะความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยเรานะ งานวิจัยทางเทคโนโลยีสมัยนี้เนี่ยเราสามารถเอาใบไม้ใบหญ้าอย่าตกใจนะคำพูดนี้ เราสามารถเอาใบไม้ใบหญ้ามาสังเคราะห์ สังเคราะห์เสร็จแยกแก๊สชนิดหนึ่งคือแก๊สมีเทนเราได้ยินชื่อนะ และนำไปสู่การผลิตปุ๋ยยูเรียได้นี่จะเป็นอนาคตที่โชติช่วงชัชวาลอีกครั้งหนึ่งของประเทศและนี่คือนโยบายหลักของพรรคไทยภักดีฮะงั้นผมให้หลักประกันทุกพี่ทุกคนเลยนะ ฝากบอกไปยังพี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศเลยว่าอีกไม่นานถ้าพวกผมได้มีหน้าที่ในการจัดการ ถ้าผมมีความรับผิดชอบได้แล้วกัน เราจะผลิตปุ๋ยเองได้ในประเทศนะถามว่าวัตถุดิบคืออะไร หลักทางวิชาการเนี่ยเขาเอาใบไม้ใบหญ้าได้ แต่เนื่องจากปุ๋ยมันต้องผลิตทุกวัน การที่เอาใบไม้ใบหญ้าที่ร่วงทุกวันมันไม่พอหรอก และปรากฏว่าเขาบอกว่าหญ้าเนเปีย มันโตเร็ว โตเร็วกว่าอ้อยโตสูงกว่าอ้อยแล้วต้นทุนมันถูก การผลิตหญ้าเนเปียหนึ่งไร่เนี่ยปีปีหนึ่งเกี่ยวได้หกครั้ง เราสามารถเอาหญ้าเนเปียเนี่ยไปผลิตปุ๋ย ยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์เนี่ย แล้วก็คุณภาพจะดีกว่าปุ๋ยที่เอามาจากรัสเซียจากซาอุจากจีนอีกหลายๆประเทศเพราะ มันเป็นชีวภาพ เนื่องจากว่ามันทำจากใบหญ้า และเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องน้ำ เศร้ามากเรื่องน้ำ ผมก็ต้องตำหนิไอ้พวกกรมที่ดูแลเรื่องน้ำอ่ะคุณ คุณไม่สามารถทำน้ำให้ถึงเกษตรกรได้ขนาดประปาน่ะเดินไปตามครัวเรือนเดินยากกว่านะ เนี่ยประปาเนี่ยกว่าจะเดินน้ำประปาไปตามครัวเรือนทุกครัวเรือนให้ทุกครัวเรือนมีน้ำประปาใช้เนี่ยมันเดินยากกว่า การที่จะเดินท่อน้ำ ไปถึงแปลงเกษตรทุกแปลงอ่ะมันเดินง่ายกว่าเยอะ แล้วประเทศไทยมันไม่ขาดน้ำ สิ่งที่มันขาดคือมันบริหารจัดการน้ำไม่ได้ก็คือปล่อยไปเรื่อยหน้าฝนก็ปล่อยทิ้งไป ซึ่งเราไปดูโครงการน้ำทองคำของอาจารย์ทอง เขาก็สูบน้ำจากบาดาลขึ้นมาเอามาเก็บไว้ในอ่างใหญ่แล้วจ่ายเหมือนกัน คือถ้าเราทำแก้มลิงยักษ์เก็บน้ำไว้ เราใช้ระบบจ่ายน้ำผ่านท่อเหมือนประปา ต่างประเทศเดี๋ยวนี้เขาเป็นท่อหมดอ่ะ น้ำผ่านเดินใต้ดินสักเมตรหนึ่งไปตามพื้นที่ต่างๆก็ ก็มีหัวเปิดมามีมิเตอร์ไปดูแลกัน แต่ทางที่ดีมันต้องมีที่เก็บน้ำแปลงใครแปลงมันผมไปเรียนมาจากที่อีสานเป็นแบบลูกลอย เขาเป็นแท้งใหญ่เป็นโอ่ง เก็บน้ำไว้มันผ่านลูกลอยมา แล้วก็พอน้ำเต็มลูกลอยก็ตัด เราใครอยากจะใช้น้ำของใครของมันมีน้ำใช้ตลอดเห็นภาพไหม งั้นผมยืนยันว่าประเทศไทยไม่ได้ขาดน้ำ ฝนตกขนาดนี้ประเทศไทยไม่ขาด แต่ประเทศไทยขาดวิธีการจัดการในการเก็บน้ำไว้ใช้ ในยามหน้าแล้งดังนั้นการทำแก้มลิงยักษ์ผมว่าแถวนี้ทำแก้มลิงยักษ์เก็บน้ำไปเยอะ ไม่ต้องไปใช้น้ำบาดาลน้ำใต้ดินนะเพราะน้ำบนดินเราเยอะอยู่แล้วไทยรวมกลุ่มมีอำนาจต่อรอง เราดูเนี่ยไม้ไอติมเนี่ย ชิ้นเดียวหักกึบ ไม้ไอติมยี่สิบชิ้นมารวมกันหักไม่ได้ มันก็เหมือนพี่น้องชาวนาเรานะอยู่คนเดียวนะใครก็แกล้งเราได้กดราคาเราได้เรารวมกลุ่มสักสามสิบครัวเรือนห้าสิบครัวเรือนทำอะไรพร้อมกันไม่มีใครทำอะไรเราได้ แล้วจำคำพูดผมไว้เลยนะเพราะผมถือว่ามันเป็นหน้าที่ของพวกผมที่ต้องทำให้พี่น้องเกษตรกรเข้มแข็ง เพราะเราใช้ทฤษฎีต้นไม้ เกษตรกรเข้มแข็งประเทศชาติก็จะมั่นคง